สวัสดีค่ะ อยู่กับเราค่ะ ช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ อ่ะ ตอนนี้เจอแล้วนะคะ เจอแล้ว มารอได้สัก สักพักใหญ่ๆนะคะ นี่ มีทะเบียนนะคะ แต่ว่ากำลังดูอยู่นะคะกำลังดูอยู่อ่ะคุณดูยังไง
แต่ว่าเสียงนี่นิ่มมากครับ
ฮะ เสียงนิ่มมาก
นิ่มครับ
นี่เรามาดูเรามาดูนะ
ไว้ขนหญ้านะครับ
อ่า สมาชิกซุ้มน้ำเงิน ว่าที่ใช่ไหมว่าที่ ตอนนี้ยังนะคะยังนี่ว่าที่แค่มาดูก่อนโมแบนว่า
ว่าที่ครับ
โอเคไหม ให้เปิดดูด้านในสิ
ถ้าไอ้ถ้าไอ้ถ้าไม่มีแอร์นี่ไม่เอาอีก
มันก็ดูดีกว่า อีแก่เรามากใช่ไหม อันนี้หมูแบนดูด้านในนะคะว่า โอ้ ด้านในนี่ก็ใช้ได้อยู่เนาะ
ตูด
สภาพ
ตูดโบหักขาดเดียวครับ
ฮะ ตูดเบาะหัก อืมนะคะ เดี๋ยวให้แม่ดูภายใน ไม่รู้รุ่นไหนเขาเรียกรุ่นไหนนี่ อันนี้รุ่นไหน
ไม่รู้ครับ
นี่นะคะ
มียางลบด้วย
เขามียางลบด้วยแสดงว่าเขามีลูกนักเรียนใช่ไหม นี่ นี่สภาพด้านในนะคะ ด้านในก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าโอเคนะคะ นี่
นั่ง
โอ้นั่งดูอ่ะอ่ะทดสอบ ไปทางโน้นสิ คนขับน่ะ ไปลองไปลองนี่
ไม่
ไม่ขยับ
ไม่เอา
อันนั้นเบรกมือนะไปขึ้นทางโน้นสิ ไม่ไปขึ้นทางโน้น ไปเปิดประตูขึ้นทางโน้น
โอเคโอเค
อ่า ขาจะถึงไหมอนาคตจะเป็นเจ้าของ อ่าโชเฟอร์ได้ไหม
จักสิบห้านี่ละ เอาเอาปลายมัน ปลายมัน สิบสี่สิบสี่ห้า
โอ้โห มาแล้วครับ มาแล้ว ขาถึงไหมขาถึงเบรกไหม
ถึง
ถึงเหรอ เหยียบคลัตช์ดูสิ
ตั้งตรงไหนอะ
คลัตช์อยู่ฝั่งนี้
ตรงนี้
ฝั่งนี้สุด เออ
นี่ไง
เหยียบสิ เออ โอ้
ถอนนะ
เออ โอ้ ขายังสั้นอยู่
ท่านี้นะแม่
อันนั้นคันเร่ง
ไอไอประจำหัวประจำเรืออะไรห้อยไป
นี่ เบรก
เออเบรก
ตลอดที
จะตื้อแอร์แบตเตอรี่พลัง
กำลังดูเครื่อง ไปใช้ดีโทรศัพท์
เดินไปได้เต่านะโน้ต
อืม
ฟุ้งเสียใจ
เทละเขาได้น้ำมันเครื่องวะ
เนาะในดะกระเป๋าคนใน
บัดรอมั่งคันไปรถไอ้เครื่องไอ้ร่วมมันยังสองจุดเปี้ยเนี่ยเป๊ะเปี้ยเลย
บอก อืม
เนี่ยมันก็จะเป็นก็ถึง
นี่ปากกาอยู่นี่ก็มี
ที
มีอยู่
เพื่อนเยี่ยมมั้งสิ
คือกันไปรถเครื่องรวมกันกันเท่ามาให้เครื่องรวมแล้ว
นี่อันนี้คือเป็นแบบเดิมๆเนี่ยกันเข้าไปซื้อรถน้ำเส้นนี่เขาจีล่างออกก่อนเนี่ย
เนี่ย
อ่าเขาจีเฮ็ดให้เป็นมึงใหม่เลยแต่ว่าอันนี้เขาเขาเห็นในที่นี่คือมันเป็น
อ่า
มันเป็นเดิมเป็นอย่างนี้ใช่ไหม กันตามพวกล่างมาผมก็บ่
เอาเอาหมู สมาชิกจะมานั่งด้วยถุงเงินจะไปด้วย
บ่มักเลย
หมูแบน เนี่ยถุงเงินจะมานั่งด้วย นนนมาหาเจ้าถุงเงินเจ้าถุงเงิน
แน่เลย
นั่งเสียฟื้
ต่าง
เอาไปเสียฟื้นะเออ
เอ
ไอ้ก็เยอะนะไหมรถเนาะ
นะไหน
เน่
ต้องอนามัยหาโบเนาะ
เอาเสียฟื้
อืม
อ่าดูสภาพนะคะ
ถ้ามองนี่มันคือจังงานเป็นสีมันมัน
สภาพก็ยังดูดีนะคะเดี๋ยวโครงการของเรานะคะไพรซอนบอกว่าจะมาทำเป็น ดัมนะคะเป็นดัม อ่ะก็อาจจะออกมาแบบรูปแบบนั้นนะคะ อาจจะช่างบอกว่าอาจจะทำสีให้ด้วยนะคะเดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นสีอะไรนะคะ ทำสีใหม่เสริม แหนบเสริมอะไรให้ทุกอย่างนะคะเปลี่ยนยางเปลี่ยน นี่ค่ะก็จะเป็นดำแบบนี้ก็จะสะดวกง่ายกับการ
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้
ตัดหญ้าขนหญ้าให้กับ
นี่ให้เปลี่ยน
หนุ่มๆในซุ้มของเรานะคะ
เดี๋ยวได้ไหม
เดิมเหรอ
แต่ของเดิมนะผมเปลี่ยนของเดิมให้ เพราะว่าเขาใส่น้ำบานมันมัน
เราคุณหลายบ่ไหวเด้
มันฝุ่นหลายครับเขาเขาถอดเป้าได้
เห็นมอไซค์ว่ามอไซค์มาปองแห่งเขาอยู่ใจประมาณนี้
อ่า แต่เป็นของเดิมกันผมซื้อของเดิมมามาลงมาใส่ให้
ถ้าเขาเบิ่งมองใดมันบ่ดีก็ซัก
ครับผมเดี๋ยวผมนี่มันมีเปลี่ยนอันนี้หาย เปลี่ยนฝาขอบว่าวหาย อันนี้เดี๋ยวแต่กันนั่นก็ดิเปลี่ยนให้ อ่าเปลี่ยนอะไรไหมว่ามันย่ามมาใส่ ย่ามมาใส่อันอยู่บ้านเฮามันฝุ่นมันหลาย อันนี้มันรถเขาใส่แรงกรุงเทพมันบ่ไป
ตรงเนาะ
ใส่ทำไมนี่
มันเป็นอะไร
ลองแห้ง
นี่เป็นกลองอ๋อเป็นกลองแห้งแต่มันไม่เหมาะกับการใช้วิ่งแถวบ้านเรา
กองแห้งกองแห้ง
ครับ
แถวสวนแถวอะไรมันไม่เหมาะนะคะ
พื้นที่
เอ๊ะมันเย็นเด้อมันทาง
อันเบิ่งแอร์ทำไมเรื่องแอร์มันอยู่
แอร์ไม่เย็นแล้วนะ หมูบอกว่าแอร์ไม่เย็นแต่หมูแบนชอบแอร์เย็นๆใช่ไหม อันนี้ใครจะเป็นโชเฟอร์ครับ อนาคตหมูแบน
จะฟงจะฟ้าไอ้มากกับแม่บุญว่าสิเมื่อกันเนี่ย
เออไม่เอาชิมโอ้ดูครับไหนนี่ทดสอบสิครับ จับพวงมาลัยด้วย นั่นนั่น
เบรกค่อยทำยังไง
โอ้อันนี้เราต้องยืมโอ้คะแนนหมูแบนไม่เหลือให้ยืมแล้วพ่อทำไงล่ะ
หมดแล้ว
ทำไงจะมีตังจ่ายเขา เอาหมูแบนมัดจำไว้อยู่นี่ดีไหม
ระบบหมุนอยู่
หมู มัดจำหมูไว้อย่าไปเล่นลูกอย่าไปเล่น
งั้นนี่มันเบรกยังไง
เล็กมือ
เบรกมือ
เบรกยังไง
ก็ดึงออกมา เขาดึงแล้วนั่นเขาดึงแล้ว
เขารถเนี่ยก็มันเส้นด้วย
อืม
แต่ว่าคุยอย่างนี้เลย
เออธรรมดา ก็ราคาก็พอสมควร
เบรกแข็งอ่ะ
ฮะ
บัตรประชาชน อ่ะ
เบรกแข็ง
เดี๋ยวให้เราคุยต่อรองราคากันก่อนนะคะเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะคะว่าอยู่ที่ ราคาเท่าไหร่แล้วมีอะไรบ้างนะคะ
นี่ครับห้าพันบาท
สรุปตอนนี้เราก็ ตกลงราคากันแล้ว ตกลงเอาแล้วใช่ไหม
ลงนะครับ
ตกลงแล้วนะคะ
มันยาวไว้ดีปกติพ่อเฮา พ่อเฮาสั่นไปใส่แล้วกับมันยาวมันตัดออกแต่มันสั่นแล้วมันมันหาตัวยาก
ก็ช่าง นู่นคุณปู่มี
พอดีละบ่ยาก
อืมเออพอดีแหละ
อันนี้คือของแถมนะของแถม
มีของแถมบ่ได้ของแถมสองอย่างเหมือน
โอ้ยางหนาเลย
ของแถมคือ
ไป
ด้ามจอบ
ครับผม
ครับผมครับผม
นะคะด้ามจอบค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับจัดการให้
อ่านี่ก็
ไปหาตั้งบักโดน
ช่างก็จะจัดการให้นะคะรอสำเร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปเจอพร้อมกัน
เอาโล่นาไว้เด้อโล่นา
เดี๋ยวเจอกัน
รอนากัน
โล่นาเอาไว้เด้อเพิ่นว่า
เริ่มตรง ครับผม
เบ็ดเสร็จทุกอย่างเลยนะคะ
จำเป็นไหม
หึ เนาะ ก็นะ แต่ในลุมตะหน่วยดอกนึงมันฮับนะไอ้ฮับ
จะไปกระเต่าได้ไหน
คนขยันนะคะไปไหนต้องเอา ขอของแถม
ดามจอบดามจอบ
<laughs> ด้ามจอบเนาะ เดี๋ยวเราไปคุยกันนะคะว่าสรุปแล้วได้ราคาที่เท่าไหร่ สรุปว่าราคาเท่าไหร่คะอาจารย์เนาะ
สามแสนสี่ครับ
สามแสนสี่หมื่น มีหางไหมหางหางเราต่อเลยใช่ไหม
หางไม่มี หางตัด
หางโอไม่ได้ต่อเราตัดแล้วตัดหางออก
ได้สองคันนะฮะ
ได้สองคันเอ้าทำไมถึงได้สองคัน
เอากระบะไปใส่แกะอยู่บ้านด้วยครับ
เพราะว่า อ่าเราจะทำเป็นรถดำเนาะ
ครับ
กระบะด้านหลังนี่ก็คือต้องถอด
ไม่หมดไม่หมด
เราก็คือต้องเปลี่ยนนะคะเราก็ได้กระบะด้านหลังนี้ไปใส่ อ่า
ไม่ได้ไม่ได้คันนี้
นั่นแหละก็รู้อยู่ก็ได้กระบะ ช่างก็จะโปรโมชั่นได้กระบะด้านหลังไปใส่ อ่าคันอยู่บ้าน
นะเราจะไปโตกระบะตัวมาตัวเป็นร้านนี้เป็นไงนะ
ให้คันอยู่บ้านนะคะเพราะว่า
อยู่โตลาโอซีประตูจะใส่กันเท่าไอ้ที่ไหน
<laughs> เพราะว่า
แล้วสี่ประตูนะ
อ่า
เดี๋ยวเราไม่สั่งอะดอลานาโตสี่ประตูจุ๊บ
ได้ซื้อ เออ ซื้อคันหนึ่ง
อ้าวว่าง
อ่าได้ไปประกอบคันที่บ้านอีกคันหนึ่งนะคะสามแสนสี่นี่คือได้รถหนึ่งคันนี้แล้วก็ประกอบเป็น รถดำ
ได้ได้ทุกถังไปใส่คันอยู่บ้านอีกคันนึง
เออได้ถังไปใส่คันอยู่บ้านด้วยนะคะ
แต่คันนี้จะเป็นรถดำ
คันนี้ก็ช่างก็จะประกอบเป็นรถดำ
เดี๋ยวเอาไว้
แล้ว
แต่
แล้ว
ก็ไม่ต้องแล้วก็ต้องไปดูโทรศัพท์ย่าอีกนะ
ครับ ก็ถือว่าซื้อคันเดียวได้สองต่อนะคะได้ไป
จะทันไหมเนี่ย
แล้วก็ส่งแยกกลับบ้านเลยนะ
เปลี่ยน กระบะคันนั้นด้วยได้คันนี้ด้วยนะคะ ก็ช่างบอกว่าจะเปลี่ยนทั้งยางให้ทำสีให้ใหม่นะคะไม่ใช่สีนี้นะคะ ก็เดี๋ยว
ก็คือ
ต่อต่อไปเดี๋ยวค่อยมาเจอมาดูนะว่า แบบสำเร็จเรียบร้อยแล้วจะเป็นยังไง
เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะให้ไอ้ เอฟ ซี ตอบปัญหาว่าในใจ
เออ
อ่า ว่าจะเอาสีอะไร
อ่าว่าจะได้สีอะไรโอ้ยเขาเดาไม่ไม่ผิดอยู่แล้วเพราะว่าซุ้มเรา
จะได้เชื่อ
ไม่
โอ้ไม่
เอาไม่เอาสีนั่นนอน
นอ
อ่าไม่เอาเหรอ
อืม
หมูหมูชอบสีอะไรครับ
แดง
โอ้หมูชอบสีแดง
ซื้อเองเลย
อ่าซื้อเองเลยพ่อบอกงี้ซื้อเองไหมล่ะ
ไม่มีเงิน
เพราะว่าจะเอาหมูมัดจำไว้นะวันนี้นี่
อืม
หมูต้องไปช่วยหาคะแนนนะทีนี้
ไปไหน
เก็บได้เท่าไหร่แล้วมาสมทบเด้อทีนี้นะ ถ้างั้นวาวาไม่มีหญ้ากินได้นี่รถขนหญ้าวาวานั่นนี่ อ่า ก็คุยกันเสร็จดูเสร็จคุณปู่ก็ลองเครื่องแล้วนะคะลองเครื่องแล้วบอกว่าเครื่องโอเคใช่ไหมคุณปู่
ไอ้ราคาทำแหน่เพราะโน่ ไอ้ปอโนครับ ใช่ยังแรงอยู่ครับเครื่องยังแรงยังดีอยู่
โอ้ยังแรงอยู่ เสียงยังนิ่มอยู่
จับปล่อยวิ่งยังปล่อยมือได้เป็นระยะทางหลายหลายหลายร้อยหลายร้อยหลายร้อยเมตรเลย
หลายร้อยเมตรโอ้ลองแล้วนะคุณปู่ลองดูแล้ว
ไม่เสียไม่ซ้ำ
เสียอย่างเดียวเหลืออะไรนะ แอร์ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ใช่ไหมหมู
แอร์ไม่ค่อยเย็น
เดี๋ยวเขาแต่งให้ใหม่ครับ
แอร์ไม่ค่อยเย็นช่างบอกว่าเดี๋ยวจัดการให้หมดทุกอย่างนะคะ อืมอ่าต่อไปเดี๋ยวจะได้ชมนะโฉมใหม่เป็นยังไง แต่ว่าสามแสนสี่นี่คือพร้อมทุกอย่างโอน โอนพร้อมเนาะ
ต่อภาษีต่อทะเบียน
ต่อ ต่อทะเบียนภาษีอะไรเรียบร้อยพร้อมนะคะพร้อมพร้อมใช้งานเลยสามแสนสี่คือเรารอ
เรียบร้อย
รอใช้รถอยู่ที่บ้านได้เลยนะหลังจากนี้รอที่ช่างประกอบทำงานทำ อ่าประกอบรถเราก็ต้อง ไปเร่งหาคะแนนกันนะครับตอนนี้
ไปหาที่ไหน
ไปหาที่ไหนตอนนี้
งานนี้
กล้วยกล้วย
<laughs> กล้วยกล้วยตอนนี้มัดจำไว้แล้วครึ่งหนึ่งนะคะมัดจำครึ่งหนึ่ง
ยังไม่ถึงครึ่ง
ยังไม่ถึงครึ่งหรอ
สิบสี่เนาะยังเหลือยี่สิบเนาะ
โอ้โอ้ไม่ถึงครึ่ง มัดจำส่วนหนึ่งไว้นะคะ
มันจำกี่บาท
ครึ่งหนึ่งมันเท่าไหร่ล่ะเกินโอ้ยังไม่ถึงครึ่ง
ยัง
มา ก็เดี๋ยวค่อยเจอเจอกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากคลิปไว้หน่อยนี่ หมูฝากคลิป
ยังไงก็ฝากติดตามในช่องของเราด้วยครับในช่องพายเซตันขวัญเมืองครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ